นี่ครับ หน้าตาเป็นนี้นะครับเห็ดขมยูคาต้มออกมาแล้วนะครับจืดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะได้ ทำ อาหารนะครับเมนูอาหารวันนี้ทำอะไรนะวันนี้ ยำนะครับยำเห็ดขมยูคาครับทำคล้ายๆกับลาบนะครับคล้ายๆลาบอีสานบ้านเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูกันนะครับว่าใส่ส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ นี่ครับหน้าตาของมันออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ มาแล้วนะครับ ยำเห็ดขมยูคาครับนี่คือพระเอกของเราครับนี่คือพระเอกของเราเลยนะครับเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
มีผักชีละไอ้ผักชี
หอมผักชีจีน
จีนหอม แล้วก็ผักชีบัก ไอ้แค่เลื่อย
กระเทียมผักชีเคี่ยวเลื่อย แล้วก็มีข้าวคั่ว นะครับ พริกผงนะฮะ
รส
ผงชูรสน้ำปลานะครับ
ทำเลย
อันดับแรกครับข้าวคั่วนะครับข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
อะไรอีก
พริกผง
พริกผง ลงไปนะครับ
ต้นหอม
ต้นหอมผักชี
หัวหอม
นะครับหัวหอมนะฮะ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะฮะ
มะนาว
มะนาวบีบลงไปเลยนะครับ ใครชอบเปรี้ยวก็เยอะหน่อยนะฮะ ตามใจชอบเลยนะครับ มะนาวบีบ มะนาวลงไป
ผงนัว
นะครับ ผงชูรส
พอ
ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ
น้ำปลา
น้ำปลาใส่ไปก่อนนะฮะไปก่อนแล้วก็
แค่นี้
ผสมนะครับ ผสมนะฮะต่อไปจะเป็นการผสมเอาคน
คน โอเล่
คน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  เป็นยังไงครับ
โอ้ก็เลยว่า
อาฮะ คน คนให้เข้ากันครับคนให้ทั่วนะครับ คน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  คนจริงๆครับคนจริงๆครับคนมาแล้วคนขวาคนซ้าย
เสร็จ
แล้วก็ชิมครับ
ครับ
ชิมก่อน เป็นยังไง
อร่อย อร่อย
อร่อยไหมชิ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 ม
ก็
ชิมครับ เป็นยังไง ใช้ได้ โอ้เยี่ยมนะครับเยี่ยม เป็นกับข้าวมื้อแรงครับมื้อกับข้าวมื้อแรงครับกับข้าวมื้อแรงนะฮะ
เอาใส่จานนี้ใส่จานกับจาน
กับข้าวมื้อแรงเลยนะครับ ถ้าท่านไหนจะทำเป็นกับแกล้มมื้อแรงก็ได้นะครับกับแกล้มก็น่าจะเข้ากันนะครับ สักเป๊กสักแบนก็ว่าเข้าไป เลย ครับพอหน้าตาประมาณนี้ครับพอครับหน้าตาประมาณนี้นะฮะหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับหน้าตาประมาณนี้เลยฮะโอ้โห
เอาออกก่อน
ฮะฮะครับ โอ้คงจะอร่อยน่าดูเลยนะครับเดี๋ยวผมชิมดูบ้าง อร่อย ถ้าชอบก็ จะลืมนะครับ กดไลค์นะฮะแล้วกดติดตามเพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ